ประวัติโพหัก โพหักเป็นดินแดนที่มีผู้คนอาศัยอยู่กันมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เป็นแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีที่สำคัญ และได้ชื่อว่าเป็นแหล่งอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ที่อยู่ใกล้ทะเลมากที่สุดในปัจจุบัน คนยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่โพหัก น่าจะได้ชื่อว่าเป็นผู้สร้างอารยธรรมขึ้นในโลกซีกตะวันออก เช่นเดียวกับมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ที่บ้านเก่า กาญจนบุรี หรือที่บ้านเชียง อุดรธานี ชาวโพหักพบแหล่งอารยธรรมยุคดึกดำบรรพ์ที่โคกพลับ ในทุ่งนาหมู่สี่โดยบังเอิญ เมื่อเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในการขุดคลองส่งน้ำเชื่อมต่อคลองโพหักกับคลองตากแดด เส้นทางคลองส่งน้ำนี้ตัดเข้าไปในเนื้อที่โคกพลับเนินร้าง ซึ่งไม่มีร่องรอยว่าเป็นแหล่งซุกซ่อนอารยธรรมอยู่ก่อน เพราะไม่เคยมีการค้นพบหลักฐานใดๆ เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ในย่านนี้เลย วัดใหญ่โพหัก เป็นวัดเก่าแก่ของชุมชนโพหัก ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของคนไทยภาคกลางพื้นถิ่น ความเป็นมาของวัดใหญ่โพหัก จากตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา กล่าวว่า กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พม่าได้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ได้มาหยุดพักพลที่ตำบลนี้ ทหารพม่าได้นำปืนใหญ่ที่เอามาด้วย ไปวางพิงไว้กับต้นโพ ทำให้ต้นโพหักลง จึงเรียกบริเวณนี้ว่า ตำบลโพหัก และอีกตำนานหนึ่งกล่าวว่า เมื่อกรุงศรีอยุธยาแตก ราษฎรจากกรุงศรีอยุธยาได้พากันอพยพหนีภัยสงคราม โดยมีการใช้เกวียนบรรทุกทรัพย์สมบัติต่างๆ หนีการปล้นสะดมจากทหารพม่า มาจนถึงณตำบลหนึ่ง ที่ใช้เทียมเกวียนเกิดเมื่อยล้า ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ ชาวบ้านจึงหยุดพัก แล้วเอาทรัพย์สมบัติที่ขนมา กองและแขวนไว้กับต้นโพ ทำให้ต้นโพหักลง จึงได้เรียกสถานที่ดังกล่าวว่า บ้านโพหัก และต่อมาได้มีการสร้างวัดขึ้น ภายในวัดใหญ่โพหัก ยังมีสถานที่ประวัติศาสตร์ให้ศึกษาอีกมากมาย เช่น วิหารอุด ที่ทำสังฆกรรมรุ่นแรกสุดของวัดใหญ่โพหัก ภายในมีพระประธานสลักหินทรายแดง เป็นพระชุดเดียวกันกับวิหารคด วัดมหาธาตุราชบุรี ซึ่งมีมาแต่สมัยอยุธยา วิหารนี้เป็นหลักฐานยืนยันความเก่าแก่ของชุมชน และวัดใหญ่โพหัก พระอุโบสถเก่า เล่ากันว่า สร้างมาตั้งแต่ครั้งหลวงพ่อทองดี หรือเจ้าประคุณในโกศปกครองวัด เป็นรูปแบบโบสถ์ที่นิยมสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ช่างพื้นบ้านพยายามเลียนแบบช่างหลวงในกรุงเทพ เป็นหลักฐานแสดงความรุ่งเรืองของวัดโพหักอีกด้านหนึ่ง พระอุโบสถใหม่ เป็นโบสถ์หลังใหญ่โตที่สุดในแถบนี้ หลวงพ่อแม้นริเริ่มนำชาวโพหักสร้างกันมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จนเสร็จสมบูรณ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงตัดลูกนิมิต เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นที่เคารพสักการะบูชาของลูกหลานชาวโพหัก นั่นคือศาลตาปู่ หรือศาลพ่อปู่ ศาลพ่อปู่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับหมู่บ้านโพหักมาช้านาน เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวตำบลนี้ ปัจจุบันได้มีการสร้างศาลใหม่ที่งดงาม เหมาะสมแก่เกียรติคุณของตาปู่ ที่เป็นที่ศรัทธาและที่พึ่งทางใจของลูกหลานชาวโพหัก ความเชื่อทางศาสนาของชาวโพหัก นับถอยหลังไปในอดีต ผู้คนในชุมชนโพหัก ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก จึงมีประเพณี ความเชื่อ อีกทั้งได้สั่งสอนลูกหลาน ให้ยึดถือปฏิบัติเกี่ยวกับการทำนาให้ถูกต้องตามความเชื่อ เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เช่น ไม่สวมรองเท้าเข้าไปในลานนวดข้าว เวลาหุงข้าวจะไม่ใส่ไข่ไว้บนปากหม้อ ไม่เก็บข้าวเปลือกไว้ใต้ถุนบ้าน ไม่เหยียบย่ำข้าวสุกข้าวสาร เมื่อทำข้าวหก ต้องเรียกขวัญข้าว เป็นต้น การแต่งกาย การแต่งกายของชายโพหักแบบดั้งเดิม นิยมสวมเสื้อกุยเฮงสีต่างๆ และนุ่งโจงกระเบน เมื่อถึงวันบุญจึงนำผ้าม่วงมาใช้ พร้อมกับมีผ้าขาวม้าพาดบ่า ส่วนหญิงโพหักมักสวมเสื้อคอกระเช้า นุ่งโจงกระเบน ยามมีงานบุญจึงนำสบายสีขาวมาห่มเฉียง ในสมัยก่อนพบว่า ชายโพหักนิยมตัดผมทรงกันจร ฝ่ายหญิงไว้ผมทรงกระทุ่มและทรงยี่เกิ้น เจาะหูใส่ตุ้มหูระย้าทั้งสองข้าง ขณะที่ผู้ชายมักเจาะหูใส่ตุ้มหูเพียงข้างเดียว ชาวโพหักนิยมเครื่องประดับที่ทำจากทอง เพราะถือว่าเป็นของสูง และห้ามนำทองมาทำเป็นจะปิ้ง ประเพณีเก่าแก่ของคนโพหัก ประเพณีแข่งเรือ ในเดือนสิบเอ็ด แรมเจ็ดค่ำ เป็นวันทอดกฐินของวัดใหญ่โพหัก คนโพหักไม่ว่าเด็ก ผู้ใหญ่ หรือคนหนุ่มสาว จะกระตือรือร้นเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นงานใหญ่ จะมีคนต่างที่ต่างถิ่น พายเรือมาชมการแข่งเรือกันมากมาย จนเต็มคลองบริเวณหน้าวัด ในวันแข่งจริง จะตกแต่งเรือสวยงาม มีการไหว้แม่ย่านาง บายศรีสู่ขวัญ ไปศาลพ่อปู่ เพื่อขอพร ต่อจากนั้นจึงแข่งขัน ในปีหนึ่งจะมีเรือเป็นร้อยลำ กว่าจะแข่งขันจบก็ถึงเวลามืดค่ำ รางวัลผู้ชนะก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากถ้วยเงินหรือเงินจริง ซึ่งมีมูลค่าไม่มากนัก แต่สิ่งที่ทุกคนชอบ คือความสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจของคนโพหัก และเป็นการแสดงออกถึงการทำบุญในงานทอดกฐินของวัดมากกว่า จะเห็นได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความศรัทธาโดยแท้ ไม่มีการจ้าง ไม่มีรางวัลตอบแทนใดๆ ถือเป็นประเพณีที่แสดงออกของคนทั้งตำบลก็ว่าได้ ประเพณีโกนจุกโกนเปีย คนโบราณนิยมให้เด็กผู้ชายไว้เปียไว้จุก โดยเกิดจากความเชื่อว่า เด็กคนไหนไว้เปียไว้จุก จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่หัวดื้อ พอโตพ่อแม่จะพาไปวัดให้พระโกนจุกหรือโกนเปีย บางคนมีหนังมีละครให้ดู เป็นการเฉลิมฉลองการโกนจุกอีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้ประเพณีโกนจุกได้หายไปแล้ว การวิ่งวัวลาน ชาวไทยพื้นถิ่นมีอาชีพดั้งเดิมคือทำนา เมื่อเกี่ยวข้าวมัดเป็นฟ่อนแล้ว จะนำมาขึ้นลานเพื่อนวดให้เมล็ดข้าวหลุดจากรวง โดยการนำท่อนข้าวกระจายไว้ที่ลาน ที่กลางลานมีหลักวัวผูกเรียกว่า เสาเกียรติ ซึ่งมีคานหมุนเพื่อป้องกันไม่ให้เชือกพันเสา แล้วก็ไล่ให้วัวเดินไปรอบๆเสาไปบนฟ่อนข้าว รอบแล้วรอบเล่า เมื่อเห็นว่าข้าวหลุดจากรวงเป็นส่วนใหญ่แล้วจึงหยุด จากวิธีการนวดข้าวด้วยการใช้วัวให้เดินย่ำนี้เอง จึงมีคนคิดเอาวัวมาประชันฝีเท้า ด้วยการวิ่งแข่งกันตามลักษณะวิธีการนวดข้าวแบบพื้นบ้าน คือ นำวัวหลายๆตัวมาผูกโยงด้วยเชือกมะนิลา เส้นเขื่อง เป็นแถวเรียงหน้ากระดาน วัวที่จะวัดหรือประชันทั้งความเร็วและความแข็งแรงกันก็คือสองตัวสุดท้ายปลายเชือก ซึ่งจะต้องผลัดกันผูกให้อยู่นอกอยู่ใน และวิ่งกันตัวละสามรอบ การเล่นสนุกระหว่างฤดูเก็บเกี่ยวอีกอย่างหนึ่งคือการเล่นวัวลาน ในลานนวดข้าว ลานนวดข้าวของชาวโพหักนิยมทำขนาดใหญ่ กว้างตั้งแต่สิบวาถึงหนึ่งเส้น จนชาวบ้านข้างเคียงกล่าวกันว่า จะดูลานใหญ่ต้องไปโพหัก เสา ย่ำลง
ประเพณีอาสา เป็นการอยู่กินฉันสามีภรรยา เพื่อสืบเชื้อสายเผ่าพันธุ์มนุษย์ นั้นมีลักษณะคล้ายคลึงกันเกือบทั่วโลก คือจะต้องมีพิธีแต่งงาน หรือพิธีวิวาห์มงคล อันเป็นการประกาศการใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างหญิงชายอย่างเปิดเผย คนโพหักชนิดมีปู่ด่าย่าสอน เติบโตมาในแวดวงคนดีๆ มีวงศาคณาญาติ ที่ปลูกฝังและรักษาคุณธรรมกันมาตลอด ก็จะรักษาขนบนิยม ไม่ชิงสุกก่อนห่าม รักเดียวใจเดียว ผัวเดียวเมียเดียวกันได้เป็นส่วนใหญ่ คนประเภทนี้จะผ่านขั้นตอนการสู่ขอ การหมั้น การแต่งงาน ตามประเพณีและขนบนิยม การเป็นผัวเมียกันในลักษณะนี้ เป็นที่ยอมรับนับถือของคนส่วนใหญ่ เฉพาะคู่สามีภรรยาที่รักษาขนบนิยมแบบดั้งเดิม เมื่อหนุ่มสาวผูกสมัครรักใคร่กันแล้ว ก็จะมีการเจรจาสู่ขอ โดยผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายจะนัดวันเจรจาสู่ขอ ตกลงสินสอดทองหมั้นกันแล้ว คนโพหักจะทิ้งช่วงเวลาจากวันเจรจาสู่ขอ จนถึงวันแต่งงาน เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งปี ช่วงเวลาแห่งการรอคอยและการดูใจกันนี้ มีประเพณีที่ไม่มีในคนไทยกลุ่มใดคือ การอาสา อาสาในความหมายของชาวโพหักคือ การปฏิบัติการใดๆก็ตาม ให้ฝ่ายตรงข้ามพอใจ โดยเฉพาะครอบครัวของฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในอนาคต ซึ่งในเวลาที่ยังไม่มีการแต่งงาน ถือว่าเป็นคนละฝ่ายหรือฝ่ายตรงข้ามกัน การที่ครอบครัวของเจ้าบ่าวปฏิบัติการใดๆให้ครอบครัวของเจ้าสาวนิยมชมชอบ คนในโพหักเรียกปฏิบัติการนี้ว่า การอาสา ประเพณีอาสานั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใด เอาอย่างมาจากไหน ไม่มีใครทราบ แต่คงได้มีการปรับปรุงให้เหมาะสมแก่ยุคสมัยตลอดมา
ประเพณีการทำบุญ ชาวโพหักยังอนุรักษ์ประเพณีการตักบาตรทำบุญที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ คือ การตักบาตรแกงสำรวม คือการตักแกงหลายๆอย่าง มาผสมรวมกัน การตักบาตรแกงสำรวมจะทำในวันพระและเทศกาล เช่น วันตรุษจีน วันสงกรานต์ วันเข้าพรรษา และวันพระกลางเดือน และวันพระสิ้นเดือน โดยโยมที่มีลูกหลานบวชเป็นพระอยู่ที่วัดจะหาบกระจาดมาที่วัดเพื่อมาตั้งสำรับ การตั้งสำรับก็คือการนำถาด ซึ่งในสำรับมีถ้วยอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ใบ วางอยู่ในถาด มาตั้งวางเรียงกันเป็นแถวสำหรับการตักบาตร โดยให้ชาวบ้านนำแกงมาตักใส่ถาดทีละช้อนจนหมด ถ้วยที่นำมาจากบ้าน หรือจนครบทุกถาด ชาวบ้าน อืม ชาวบ้านโพหักจะนิยมคัดสรรทำของแต่สิ่งที่ดีๆ ที่สุดเพื่อนำมาถวายพระ อาหารที่นำมาถวายพระจะมีข้าวสวยและกับข้าว ส่วนใหญ่จะเป็นแกงกะทิ วงเล็บ แกงคั่ว แกงหมู แกงเนื้อ แกงปลา แกงหอย แกงปลาย่าง และผักต่างๆ เช่น หน่อไม้ มะเขือเปราะ มะเขือพวง ดอกขี้เหล็ก สับปะรด หัวตาล แกงทุกอย่างจะถูกรวมกันลงในถ้วยเดียวกันที่เรียกว่าแกงสำรวม หลังจากนั้นโยม หลังจากนั้นโยมพระก็จะนำข้าวและกับข้าว หรือแกงสำรวม ขนมสำรวม หาบขึ้นไปถวายพระแต่ละรูปที่เป็นลูกหลานของตนบนศาลา และญาติพี่น้อง พูดได้ว่าถ้าใครมีลูกหลานได้บวชพระ จึงจะได้กินแกงสำรวม ขนมสำรวมของชาวโพหักยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีการทำบุญตักบาตร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขนบธรรมเนียมประเพณีการทำบุญตักบาตรแบบดั้งเดิมอยู่จนถึงปัจจุบัน คือทุกบ้านจะเตรียมอาหารใส่สำรับ หรือกระจาด และหาบกระจาดไปวัด กระจาดอาสาจะมีทุกบ้านสำหรับผู้เข้าพิธีแต่งงาน จะมีของอาสาหลายอย่าง เช่น กระจาดอาสา กระบุงอาสา ไถอาสา เป็นต้น ชาวโพหักที่ต้องการให้ลูกหลานเข้าถึงหลักธรรมของพระพุทธเจ้า จึงสอนให้ลูกหลาน รู้จักการปลง การพิจารณา ในรูป รส กลิ่น เสียง รู้จักการคิดว่ากินอาหารเพื่ออะไร เพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ เพื่อได้รับการประกอบกิจการ คุณงามความดีต่างๆ ไม่ได้กินเพื่อความเอร็ดอร่อย แกงสำรวมจึงเป็นอาหารที่ชาวโพหักนำไปแจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องได้รับประทานกันเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และเป็นที่น่าแปลกก็คือแกงสำรวมจะมีรสชาติอร่อย เพราะแกงร้อยหม้อพันหม้อมารวมอยู่ในถ้วยเดียวกัน บางบ้านก็อาจมีรสเค็ม จืด หรือออกหวาน แต่มารวมอยู่ในถ้วยเดียวกัน ทำให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนัก